ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ สล็อตกับการสอบผ่านบททดสอบแรกเหนือเชลซีลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโฉมใหม่ภายใต้การนำของอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ไม่ได้เล่นด้วยสไตล์ที่หวือหวาดุดันหรือเฮฟวี่เมทัลเหมือนในยุคอดีตโค้ชอย่างเจอร์เก้นคล็อปแต่ก็เปี่ยมไปด้วยศักยภาพพอที่จะทำให้พวกเขายืนเป็นจ่าฝูงในตารางคะแนนหลังผ่าน 8 สัปดาห์แรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ การเปิดรังแอนฟิลด์เฉือนเอาชนะเชลซีด้วยสกอร์ 2-1 ในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มันเป็นบททดสอบหินที่สุดเกมแรกของสล็อตในการคุมทีมลิเวอร์พูลแม้ก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าการบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 จะเป็นเกมที่อดีตนายใหญ่เฟเยนูร์ดจะต้องทดสอบฝีมือก็ตาม แต่ดูเหมือนเกมนั้นจะเป็นปัญหาน้อยกับการพบกับคริสตัลพาเลซหรือนอตติงแฮมฟอเรสต์เสียด้วยซ้ำหลังจากที่คล็อปประกาศอำลาทีมสล็อตต้องเข้ามารับช่วงต่อด้วยความคาดหวังมหาศาลแต่กุนซือวัย 46 ปีกลับทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อโดยการพาลิเวอร์พูลเดินหน้าเก็บชัยชนะได้ถึง 10 จากการลงสนาม 11 เกมรวมทุกรายการและแพ้นัดเดียวในบ้านตอนนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันสถิติที่สล็อตทำไว้มันเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ฤดูกาล 1990 ถึง 1991 ที่เคนนี่ดันกริชอดีตโค้ชชาวสกอตแลนด์คุมทีมและในยุคพรีเมียร์ลีกมีเพียงเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำผลงานได้ดีกว่าด้วยการเก็บชัยชนะ 10 จาก 10 เกมแรกที่คุมทีม ในเกมนี้เชลซีของเอนโซ มาเรสกาเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนวางแผนมาได้เป็นอย่างดีด้วยการบีบให้ลิเวอร์พูลต้องเล่นในแดนตัวเองเป็นหลักแต่สล็อตก็ยังให้ลูกทีมเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่กดดันและใช้ความเฉียบขาดในแนวรุกคว้าชัยชนะได้สำเร็จ อัตราการจ่ายบอลสำเร็จของเชลซีอยู่ที่ 88.1% ถือเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2004 สำหรับทีมที่มาเยือนแอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกถึงอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังควบคุมสถานการณ์ได้และเล่นแบบไม่ตื่นตระหนกนั่นกำลังกลายเป็นจุดเด่นในทีมของสล็อตตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น 2024 ถึง 2025 สล็อตทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่มีแนวรับแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อโดยเสียไปเพียง 5 ประตูจาก 11 เกมและยิงได้ถึง 25 ประตูซึ่งเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมหากพิจารณาจากปีแรกในการทำงานของโค้ชชาวดัตช์รายนี้ อย่างไรก็ตามสล็อตยืนยันว่าแม้จะทำผลงานในช่วงแรกได้ดีแต่ลิเวอร์พูลยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปกับเกมยากที่รออยู่ข้างหน้าที่ต้องเล่นเกมเยือน 3 นัดติดต่อกันกับอาร์เบไลป์ซิกยูฟ่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกและไบรตันในคาราบาวครับสล็อตกล่าวว่ามันยังมีเกมอื่นๆอีกหลายเกมที่ยากรออยู่แต่นี่อาจจะเป็นเกมที่ยากที่สุดอาจเป็นเพราะจำนวนผู้เล่นที่มีคุณภาพที่พวกเขามีในทีมและโครงสร้างทีมที่แข็งแกร่งของพวกเขาเราต้องต่อสู้อย่างหนักจริงๆเพื่อเก็บชัยชนะ เราช่วยกันตั้งรับได้ดีเราทำงานกันอย่างหนักยิ่งทีมที่คุณเผชิญหน้ามีคุณภาพมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งต้องต่อสู้มากขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกมีทีมดีๆมากมายดังนั้นหากคุณต้องการชนะคุณก็ต้องต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายและหวังว่าผู้เล่นแต่ละคนจะสร้างความแตกต่างได้วันนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราพยายามทำกันมันส่งผลอย่างไร Physio Scout และ Football Injury Analysis อัปเดตอาการบาดเจ็บของดีโก้โชตา โชตาถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรกเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงจากการปะทะกับโทซินอาดาราบิโอโยหลังจากประเมินแล้วเขาพยายามที่จะลงเล่นต่อแต่ไม่สามารถทำได้ ความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้นได้ก็คือซี่โครงช้ำหรือซี่โครงหัก อาการบาดเจ็บที่ซี่โครงส่วนใหญ่มักเกิดจากการจัดการความเจ็บปวดซึ่งจะหายไปภายใน 1-2 สัปดาห์อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องทำการสแกนเพื่อตรวจหากกระดูกซี่โครงหักอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงถือเป็นอาการบาดเจ็บที่ทรมานที่สุดซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถเล่นต่อได้ ระยะเวลาการฟื้นตัวหากมีแค่อาการช้ำซี่โครงก็จะประมาณ 1-2 สัปดาห์หากมีกระดูกซี่โครงหักก็น่าจะประมาณ 4-6 สัปดาห์ คาราเกอร์วิเคราะห์จุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลเบียดเอาชนะเชลซีไปได้อย่างหวุดหวิดเจมี่คาราเกอร์อดีตปราการหลังลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าพลพรรคหงส์แดงมีประสบการณ์และรู้วิธีเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่กดดันจึงทำให้เอาชนะเชลซี 2-1 ในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคาราเกอร์ซึ่งปัจจุบันรับบทกูรูกล่าวผ่านสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเชลซีครองเกมได้มากกว่าผมคิดว่ามันเป็นเกมสำคัญและผลการแข่งขันก็เป็นใจอย่างมากสำหรับอาร์เนอร์ สล็อตที่แอนฟิลด์เราเคยคุยกันมาก่อนเกี่ยวกับบรรยากาศของเกมแต่แอนฟิลด์มีบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆในเกมแบบนี้ลิเวอร์พูลตกอยู่ภายใต้ความลำบากในบางครั้งและพวกเขาต้องการแฟนบอลที่แอนฟิลด์ทั้งเสียงเชียร์และกำลังใจเพื่อเอาชนะเชลซีมันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่จริงๆและสล็อตก็รู้เรื่องนี้ ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดแต่พวกเขาพบหนทางที่จะเอาชนะได้เสมอและนั่นคือจุดเด่นของทีมลิเวอร์พูลที่ยอดเยี่ยมหลายๆยุคในอดีต พรีเมียร์ลีกเคลียร์ชัดเหตุไม่ให้ลูกโทษที่ 2 แก่ลิเวอร์พูลเกมเฉือนเชลซีพรีเมียร์ลีกได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ผู้ตัดสินเปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษในจังหวะที่เคอร์ติสโจนส์โดนโรเบิร์ตซานเชสร่วมในกรอบเขตโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกในเกมที่เจ้าบ้านเฉือนชนะไป 2-1 โดยระบุว่าจังหวะนั้นผู้ตัดสินให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษจากการที่ซานเชสไปทำฟาวล์ใส่โจนแต่ VAR ตัดสินว่าซานเชสคว้าที่บอลไม่มีการทำฟาวล์ใดๆและแนะนำให้มีการทบทวนคำตัดสินในสนามผู้ตัดสินจึงได้กลับคำตัดสินเดิมและเริ่มเกมใหม่ด้วยการทำ drop ball พรีเมียร์ลีกแถลงการโดยหลังจากจังหวะนั้นไม่นานผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครึ่งแรกและในครึ่งหลังนาทีที่ 47 เชลซีก็ตีเสมอได้จากประตูของนิโคลัสแจ็กสันแต่เป็นเคอร์ติสโจนที่มาทำประตูชัยในนาทีที่ 50 พาทีมเก็บ 3 แต้มได้อย่างเฉียดฉิว อดีตเป่าแจงเทรนปะทะซานโชรอดจุดโทษ เดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตเป่าพรีเมียร์ลีกยืนยันการไม่ให้เชลซีได้จุดโทษจังหวะเจดอนซานโชโดนเทรนอเล็กซานเดอร์โนปะทะล้มในเกมบุกพ่ายลิเวอร์พูล 2-1 คือคำตัดสินที่ถูกต้อง จังหวะปัญหาเกิดครั้งแรกระหว่างสกอร์ 0-0 ซานโชเลี้ยงเข้าเขตโทษพัวพันกับอเล็กซานเดอร์โนจนลงไปนอนกลุ่มข้อเท้าทว่าจอห์นบุ๊กผู้ตัดสินปฏิเสธให้ฟาวล์ไมเคิลโอลิเวอร์เป่าห้อง VAR ร่วมยืนยันการตัดสินแล้วหลังจากนั้นหงแดงเป็นฝ่ายได้จุดโทษขึ้นนำจนกรุยทางสู่ชัยชนะพร้อมขึ้นจ่าฝูง เอ็นโซ มาเรสกากุนซือเชลซีออกอาการเรียกร้องจุดโทษแต่หลังจบเกมปฏิเสธที่จะวิจารณ์โดยชี้ว่าเป็นเรื่องปกติที่แฟนบอลในสนามจะส่งผลต่อคำตัดสินผมไม่คิดว่ามันเป็นการฟาวล์ผู้เล่นทั้งสองคนพัวพันกันตามปกติผมคงแปลกใจมากหากเชลซีได้จุดโทษกาลาเกอร์ผู้เคยทำหน้าที่ในพรีเมียร์ลีกระหว่างปี 1992 ถึง 2007 แสดงทัศนะ อย่างไรก็ตามซูสมิธตำนานนักบอลหญิงทีมชาติอังกฤษร่วมรายการด้วยเห็นต่างไปมันควรเป็นจุดโทษเทรนวางเท้าตัวเองบนเท้าของซานโชสตีเฟนวอนออกอดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลคืออีกหนึ่งกูรูในรายการขอกล่าวบ้างมันเป็นจังหวะที่ตัดสินได้ยากการเคลื่อนไหวของเทรนไม่ใช่การพยายามเตะบอลแต่มันเป็นแค่การก้าวขาเพื่อประกบตัวตามธรรมชาติดังนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่จุดโทษแต่หากกรรมการในสนามให้จุดโทษผมก็คิดว่า VAR จะไม่กลับคำตัดสินรายการเดียวกันกาลาเกอร์ยังยืนยันความถูกต้องของคำตัดสินไม่ให้โตซินอาดาราบิโยฝั่งเชลซีโดนใบแดงข้อหาแนวรับตัวสุดท้ายรวมถึงการริบจุดโทษที่ลิเวอร์พูลได้ท้ายครึ่งแรกจังหวะเคอร์ติสโจนปะทะโรเบิร์ตซานเชสคริสบัตคอมนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลนั้นมีผลต่อการขยายสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์กิลฟานไดค์กับสโมสรเป็นอย่างมากอาร์เนอร์ช่วยยืนยันความมั่นใจให้แก่สโมสรลิเวอร์พูลเลยว่าเขาต้องการอยากที่จะมีปราการหลังกัปตันทีมวัย 33 ปีรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไปเพราะความแข็งแกร่งของเขาสามารถช่วยทีมได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในสนามและบทบาทในห้องแต่งตัวอีกด้วยฟานไดแสดงความชัดเจนว่าเขาต้องการอยากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับสโมสรแล้วว่าพวกเขาจะทำการขยายสัญญานี้ให้เสร็จสิ้นได้หรือไม่ Match of the Day รายงานว่าราฟาเอล เบนิเตสเชื่อว่าอาร์เนอร์กำลังพาทีมลิเวอร์พูลมาถูกทางแล้วหลังจบเกมที่อาร์เนอร์พาทีมหงแดงคว้า 3 แต้มในเกมสำคัญที่พบกับเชลซีในสนามแอนฟิลด์ทำให้ตอนนี้ทีมของเขายังคงรั้งอันดับที่ 1 ในตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้และแน่นอนว่าการที่ลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้อดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของสโมสรอย่างเบนิเตสออกมาชื่นชมสำหรับความยอดเยี่ยมในเวลานี้อาร์เนอร์พูดสิ่งที่ถูกต้องในบทสัมภาษณ์หลังจบการแข่งขันหากคุณต้องการคว้าแชมป์คุณต้องมีความสมดุลคุณต้องเล่นเกมรุกและรับให้ดีจริงๆและพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเองก็ดีแค่ไหนในเกมนี้แน่นอนว่าหนทางยังอีกยาวไกลกว่าที่จะไปถึงอย่างจุดนั้นแต่คุณสามารถเชื่อได้เลยว่าทีมนี้กำลังเดินทางถูกทางแล้วพวกเขาคือทีมเดิมในยุคของเจอร์เกนคล็อปและพวกเขามีประสบการณ์ในการรับมือกับความกดดันแบบนี้ได้อย่างแน่นอน ดิยูโรเปียนแลดรายงานว่าเป็นจังหวะนี้ที่แฟนบอลเชลซียังตั้งคำถามเลยว่าทำเพื่ออะไรครับเนี่ยเป็นจังหวะที่นิโคลัสแจ็กสันถูกใบเหลืองที่ตัวเองเดินปรบมือเข้าไปในกรอบเขตโทษในจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังจะรับหน้าที่ยิงจุดโทษในจังหวะนี้ให้เดาส่วนตัวคิดว่าแจ็กสันน่าจะปรบมือให้กำลังใจโรเบิร์ตซานเชสเพื่อนร่วมทีมของเขาแต่ก็น่าจะต้องมีการรบกวนสมาธิใส่ซาลาห์ไปด้วยเช่นกันและอย่างที่เห็นไม่มีผลกับซาลาห์ที่จัดเต็มข้อตะข่ายแทบขาดไปเลยลูกนี้ Match of the Day รายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมีคู่แข่งในตำแหน่งแบ็คขวาคนใหม่ในทีมลิเวอร์พูลที่ไม่ใช่คอนเนอร์แบรดลีย์แล้วในตอนนี้หลังจบเกมผมบอกกับเทรนต์ไปว่านี่นายอะไม่ปลอดภัยแล้วนะในตำแหน่งนี้ตอนนี้นายมีคู่แข่งที่สำคัญในตำแหน่งของนายแล้วนะเพราะฉันเห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์สามารถเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้เช่นกันและเขาก็ทำมันได้ดีมากเลยทีเดียวความพยายามในการป้องกันของเขาในเกมนี้กับเชลซีเพื่อช่วยทีมในส่วนนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกพอใจพอๆกับประตูและแอสซิสต์ที่เขาทำได้เลยเมื่อคุณมีนักเตะระดับโลกแบบนี้อยู่ในทีมมันจะทำให้งานของคุณง่ายขึ้นและอย่างที่เห็นในเกมนี้โมซาลาห์ก็คือโมซาลาห์เขายอดเยี่ยมแบบนี้เสมอ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ